อ่ะ อันดับแรกเดินหน้าไป แต่อย่างเงี้ยแอนก็จะไม่เห็นไอ้นี่เนี่ยแอนจะไม่เห็นข้างหน้านะเนี่ยว่าข้างหน้าถึงไหน แอนจำข้างหน้าเอาเองนะ พอรถโผล่มาเอามาตรงๆ พอเริ่มประตูแอนก็เริ่มเลี้ยวนี่เลี้ยวซ้ายนะเริ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อยนึงไม่ต้องเยอะแล้วก็จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงที่เราถึงรั้วดูขวารถมาไหม รถไม่มาพอหัวรถโผล่ออกมานี่ตัวเราถึงแอนดู หัวรถเราถึงแนวฟุตบาท เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายมานี่มือเห็นไหมคะ หมุนซ้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้ายหมดเลย จะได้เลี้ยวเยอะ นะพอออกมาคลายมือหลวมๆ ไปเบรกน้อยๆเบรกไว้ด้วยตรงไหนไม่ทันเบรกไว้ ชะลอไว้มองไปข้างหน้า จอดรถให้ตรง เบรกเอาไว้ จืดคืนล้อให้ตรงแล้วทำไงค่อยจอด เบรกเบาๆใส่เกียร์ถอย ถอยหลัง ถอยหลังตรง หันไปมองข้างหลังด้วยนะ ตัวเราถึงต้นไม้ จืดถึงต้นไม้ถึงยัง <laughs> ยักหน้าหันไปดูได้ตัวเองถึงต้นไม้ยัง
หนูจ้องครูอยู่หนูกลัวกล้องไม่สวย
<laughs> ก็เกาให้สวย
ใช่
อ่ะซ้ายหมดนี่ ฝั่งในไอ้นี่ก็ได้ขออธิบายตัวเราถึงต้นไม้หมุนซ้ายให้หมดแล้วทำไงคลายกลับนิดนึงนี่หมุนสูตรคลายกลับนิดนึงจับไว้ แล้วก็ถอย หันไปมองข้างหลัง บ้านตัวเองด้วยนะ ว่ามันเข้าบ้านได้เปล่านี่เลี้ยวเลี้ยว แอนบังกระจกครูเนี่ย
ขอโทษค่ะ
<laughs>
เอาลงนะ
เอาลงเอาลง เพราะว่าคุณต้องใช้กระจกใช้กระจกข้าง ใช้กระจกข้างนะจับไว้นี่เห็นไหมที่ครูบอกว่ามันอาจจะคลายได้นิดนึงตอนที่เรากำลังเลี้ยวเราว่าเอ๊ะมันเหมือนจะเบียดซ้ายอ่ะหมุนซ้ายหมดครูคลายกลับแค่นิดเดียวช่วงจังหวะที่เลี้ยวคลายกลับปรับองศา แล้วครูก็หมุนซ้ายหมดไว้เหมือนเดิม รอ ถอยเข้ามารอให้รถตรงปึ๊บ เบาๆ อ่ะตรงแล้วขึ้นหนึ่ง สอง ถอยตรง จืดจืดจืด ใจเย็นค่อยๆเบาๆปึ๊บรถจะวิ่งขึ้นได้เอง ตรง เวลาที่ถอยขึ้นมาแล้วดูว่าเหมือนมันไม่ตรงก็ปรับได้ปรับก็คืนเมื่อวานครูสอนว่าไงเวลาถอย ปรับเราต้องทำไง คืนตรงถ้าปรับขวาล่ะปรับขวามองกระจกขวาปรับ คืนตรงจะปรับซ้ายมองซ้ายปรับซ้าย คืนตรง ไอ้พวงมาลัยอ่ะไม่ต้องเช็คปกติครูไม่เช็คหรอกครูไม่ได้ดู แล้วเสร็จแล้วทำไงเรารู้ว่ารถเราตรงแล้วมองเส้นสีแดง ให้ถึงขอบ เจอ โอเคพอเบรก ไอ้รถเราจึกๆเนี่ยแต่เราอ่ะไม่จึกแรง ระบบเบรกรถเราเนี่ยมันจึกๆอยู่แล้ว แล้วก็จึกเบาๆเสร็จเรียบร้อย เหยียบดึงมืออ่ะกดปิด
ขอบคุณค่ะ
ถอยหลัง มองกระจกข้างได้นี่มองกระจกข้างได้ถอยตรงถอยตรงถอยตรงนี่ถอยตรง ถอยตรงมองกระจกข้างถอยตรงช้าๆ ถอยเห็นประตูบ้านตัวเองไหมเห็นรั้วบ้านไหม
เห็นแล้วค่ะ
ในกระจกสิในกระจกเห็นรั้วบ้านไหม
ยังไม่เห็นค่ะตอนนี้
ยังไม่เห็นแต่ว่าต่อไปจะไม่เห็นแล้วถ้าตอนนี้ไม่เห็นน่ะ
ตอนนี้เห็นรั้วแล้วค่ะ
นั่นแหละถอยมาถอยมาให้ใกล้จะถึง โน่นใกล้ถึงเบรกชะลอนี่ดูต้นไม้ด้วย นี่ดูตัวเราถึงต้นไม้ พออยู่ <laughs> ค่อยๆค่อยๆอีกนิดนึงนิดนึงเบาๆนี่เบาๆนิดนึงเบาๆเลยพอนี่ตัวเรานะคะนี่ตัวเรา
ค่ะ
จุดสังเกตแต่ละบ้านไม่เหมือนกันอันนี้ครูสอนบ้านเราให้มันเข้าออกง่ายมันมี เวลาคนเราถอยจอดเนี่ยมันมีหลายแบบหลายวิธีไม่มีอะไรที่ตายตัวหรอกมันก็แล้วแต่ ความถนัดนะคะแล้วแต่เทคนิคหรือว่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนน่ะแล้วแต่สถานที่แล้วแต่เหตุการณ์ด้วย อันนี้ที่ครูสอนเนี่ยให้เราเข้าออกบ้านได้ง่ายเฉยๆสำหรับหนู บ้านหนู บ้านคนอื่นก็อีกบ้านหนึ่งอีกแบบหนึ่งรถคันอื่นก็อีกแบบหนึ่งรถแต่ละคันไม่เหมือนกันบ้านแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันอ่ะพอถึงตรงนี้ปุ๊บ หนูขยับรถอีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดนึงนิดพออ้าว <laughs> ปล่อยเบรกแรงเกิน พอถึงตรงนี้ท้ายรถเราอ่ะคุณจะให้ดูท้ายนะคะนี่ตอนนี้ท้ายรถเรานะคะ ท้ายรถเรามันจะอยู่ตรง ประตูบ้านแล้ว เนี่ย รอเข้าบ้านแล้วนี่ ใกล้จะเข้าเนี่ย นะคะจ่ออยู่จ่อ ท้ายรถเราจ่ออยู่ประตูบ้านเสร็จแล้วให้เราหยุดรถหมุนซ้ายให้หมดค่ะ เบาๆดีๆหมุนสวยๆหมุนดีๆอะไรกระชากเห็นไหมมันติดตัวเราเห็นไหมมันจะติดเราไหมอ่ะ
ติดค่ะ
เดี๋ยวเวลาขับรถก็กระชากใหญ่เลยเหมือนแฟนอ่ะบอกแฟนขับรถไม่ดีเรานี่แหละอ้าวไม่คลายเยอะค่ะจับค่ะ
อืม
มันไม่ใช่วิธีการคืนนะมันการหมุนสูตรและคลายกลับ เราต้องจับมันไม่ใช่มันคืนเอง
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรียกว่าการคืนพวงมาลัย มันแค่หมุนสุดเราต้องคลายกลับเพื่อไม่ให้ power ของพวงมาลัยพังในวันข้างหน้า
ค่ะ
save นะคะเป็นการ save เป็นการถนอมมันอ่ะ ไปถอยหลัง หยุดรถตรงนี้ เนี่ยมันจะหยุดแบบก่อนถึงประตูบ้านนะคะก่อนถึงรั้วเนี่ยนี่เราหยุดตรงนี้ตอนนี้เราหยุดเนี่ยตรงนี้เป็นมุมโค้งของรั้ว ถ้าเราถอยมาให้ถึงปากประตูบ้านแล้วเราค่อยเลี้ยวมันจะไม่ทันนะคะมันจะเข้าข้างแต่นี่เราจอดตรงนี้ นี่จอดตรงนี้มุมโค้งของเห็นไหมคะสังเกตท้ายรถอยู่ตรงเริ่มโค้ง เริ่มโค้งเริ่มมุมโค้งกัน ฟุตบาท ตรงประตูบ้านเราพอดีอ่ะ ถอย ช้าๆจ้ะ ถอยช้าๆต่อเนื่องไปถอยช้าๆเบาๆมองกระจกขวาบ้างสิข้างหลังมีใครมีอะไรมาไม่นั่งมองแต่ข้างหลังไม่ได้นะหนู
ว่างค่ะ
จ้ามา จริงๆอ่ะจอก็มีนะจอมีบอกนี่ข้างหลังมีใครมาไหมอะไรแต่ครูไม่สอนให้มองจอเพราะเราจะถอยหลังไม่เป็นนะ มันจะทำให้เราเลี้ยวไม่เป็นถอยไม่เป็นถอยมาช้าๆถอยเข้าเลยนะคะอันนี้ถอยเข้าได้เลยไม่ต้องคืนพวงมาลัยนะคะช้าๆมองกระจกข้างได้แล้ว กระจกข้างสองข้างเช็ค ครูสอนไว้หันไปมองข้างหลังเมื่อกี้นี้ให้ดูวงเลี้ยวของรถนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ถอยเป็นเราจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยถ้าเราหมุนอย่างนี้นะรถเลี้ยวเท่านี้นะอย่างเนี้ยแค่เป็นจุดสังเกต แล้วเนี้ยพอเราเข้ามาแล้วต้องใช้กระจกข้างแล้วรอรอลูกรอ ขวาโอเคไหม
โอเคค่ะ
เข้าไปอีก เข้าอีกเข้าอีกเข้ามาเข้ามาเข้ามา ถ้าขวาโอเคแล้วเช็คซ้ายค่ะซ้ายเป็นหลักนะคะเราถอยเลี้ยวซ้ายให้ซ้ายเป็นหลักช้าๆอีกนิดนึง พอ
ค่ะ
หนูต้องหัดแบบปล่อยเบรกเบาๆนะเพราะบางทีเมื่อกี้เนี้ยสมมตินะเมื่อกี้เนี้ยกำลังจะพอดีอยู่แล้วเชนหนูดันปล่อยเบรกเยอะแล้วรถไหลเกินรถเอียงไม่สวย
ค่ะ
มันไม่ขนานนี่ นะคะลำตัวรถด้านข้างขนานกับข้างบ้านเราอะหนูแนวค่ะดูหนูดูข้างลำตัวรถ เห็นข้างลำตัวรถไหมทั้งข้างลำตัวรถเลยนะ
ค่ะ
กับข้างบ้านเรา ขนานกันไหมเป็นช่องไหม
ตรงนี้
ช่องขนานไหม
นะคะขอเช็คตอนนี้ขนาดแล้วค่ะ
ขนานแล้วทำไงหยุดรถไว้
หยุดรถไว้ค่ะ
คืนล้อพวงมาลัยมีกี่รอบคะ
สองค่ะ
จ้านักเรียนครูเพ็ญไม่เคยมีใครงงกับพวงมาลัยนะคะใช้ได้จริงนะนี่ในชีวิตจริงนะไม่ใช่แค่อ้าวนับรอบป่ะเนี่ย
หนึ่งค่ะ
หมุนมั่วหรือนับรอบ
อีกรอบหนึ่งค่ะครู ตรงแล้ว โอเคค่ะครู
ครูบอกว่าทำอะไรให้ตั้งใจหนูกำลังมองกระจกข้างแล้วหมุนพวงมาลัย
ค่ะ
กลับมาดูย้อนตัวเองว่าตัวเองทำอะไรเมื่อกี้ครูถ่ายไว้อยู่
หนูไปมองพวงมาลัยครู
ไม่ใช่ไปมองพวงมาลัย หนูหันซ้ายหันขวามองกระจกข้างในระหว่างที่หนูหมุนพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำให้หนูไม่ได้นับรอบพวงมาลัยเนี่ยตอนที่ควรมองหนูไม่มองหนูไปมองไอ้สิ่งที่ไม่ควรมองตอนรถวิ่งโอ้อยากมองพวงมาลัยจังเลยพวงมาลัยตรงไหม
โอเค โอเคครู
แต่ตอนนี้ครูบอกว่าให้นับรอบต้องดูว่ามันครบ2รอบไหมเรากะกะเอาไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เราต้องดูสิ1รอบ2รอบ
ค่ะ
จริงๆเขาคืนเป็นนะ เขาคืนเป็นนะคะไอ้พวงมาลัยเนี่ยแต่ตอนนี้กำลังแบบสนใจสิ่งแวดล้อมกำลังมองกระจกข้างเนี่ย
ขอบคุณค่ะครู
เลิกมองกระจกข้างข้างขวาได้แล้ว
ขอบคุณค่ะโอเค
ล้อตรงหรือยัง
ตรงแล้วค่ะ
ถอยหลัง ปล่อยเบรกแล้วที่หนูหมุนอีกอะ
หมุนอีกไม่ใช่แล้วค่ะ
ปล่อยเบรกขึ้นมาปล่อยจะไปเหยียบเบรกให้มันไม่ขึ้นทำไม
ไปแล้วค่ะ
ปล่อยให้หมดไม่ต้องไปกลัวมันพุ่งบ้านเราเป็นเนินบ้านเราเป็นเนิน แล้วถอยเข้านะคะชะลอ เนี่ยพอขึ้นมาพอตัวเราเริ่มขึ้นมาข้างบนแล้วเราค่อยเริ่มชะลอ
หนูเข้าใจแล้ว
แล้วเสร็จแล้วทำไงคะมองเส้นนะคะ
หนูเข้าใจ
จอนะจอบ้านอื่นนะคะสำหรับใครมีกล้องนะ เส้นนี้คือห่างเส้นสีแดงสำหรับรถทุกคันแต่เส้นนี้นะคะรถแต่ละคันน่ะมีเส้นไม่เหมือนกันนะแต่มันจะมีเส้นสีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ช่างเส้นสีแดงเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยคือมันเตือนแล้วว่าคุณอย่าเข้าไปใกล้กว่านั้นนะนี่คือวิธีดู ไอ้จอเนี่ยบางคนก็ดูเฉยๆนะก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร
อืม
ตอนนี้นะคะหลายคนขับรถที่มันมีจอข้างหลังแบบเนี้ย แต่ก็ดูไม่เป็นหรอกรู้แค่ว่าชนกับไม่ชน <laughs> อ่ะถอยหลังลง
ค่ะครู
จ้ะอันนี้กระจกข้างเขาเช็คแล้วนะคะว่ามันสวยงามแล้วนะคะด้านข้างขนาดแล้วนะคะเราก็มาดูจอ ถอยตรงแล้วด้านข้างซ้ายขวาไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรสวย นี่เราก็มาดูเส้นนี้
ค่ะ
ช้าๆจ้าช้าๆค่อยๆ ให้เส้นสีแดงเลยขอบไปนิดนึงเราต้องการเลยขอบนิดนึงโอเคแค่นี้ไหมคะเส้นสีแดงถึง เขาเรียกอะไรเนี่ย ไอที่กั้นบ้านเราอะ
เอาแล้วหนูพูดไม่ถูก
ขอบนั่นแหละขอบบ้านนั่นแหละ
ขอบบ้านค่ะ
นั่นแหละพอมันถึงแล้วอันนี้กันชนนะคะนี่กันชนไม่งั้นเดี๋ยวกันชนจะขึ้นไปถึงอันนี้เขามีกล้องรอบคันนะรถคันนี้แต่ครูไม่ได้สอนให้มองกล้อง เดี๋ยวไว้เก่งแล้วมันก็ดูเป็นไปเองนะคะ
ขอบคุณค่ะครู หนูเข้าใจแล้วเมื่อกี้ครูบอกให้หนูมองพวงมาลัยตอนนี้ต้องนั่งวงขอบพระคุณค่ะครู
แล้วถามว่าตอนวิ่งแม่นางควรมองที่ไหนแม่นางควรมองทาง
ขอบพระคุณค่ะ ถนน ทางค่ะ
อันนั้นแม่นางเช็คพวงมาลัยนะแต่อันนี้ต้องเช็คคอยเช็คมันว่าเฮ้ยฉันคืนสองรอบหรือเปล่าพอรถมันหยุดอยู่เรามองอะไรก็ได้แต่ที่แน่ๆเลยเรากำลังทำอะไรเราก็ต้องสนใจสิ่งนั้น
จ้ะ
เมื่อกี้หนูกำลังคืนพวงมาลัยหนูไปสนใจนี่
หนูไปมอง กระจก
แม่นางทำสับกันทุกอย่างเลย
ขอบพระคุณค่ะครูเข้าใจแล้ว <laughs> หนูผิดอืม
มันแค่ยังทำไม่ถูก
เหรอคะ
นะคะครูจะสอนว่านะวิธีการขับรถนะคะขับรถครูเพิ่งสอนเขาเมื่อกี้นี้ที่ผ่านไปแต่มันไม่อยู่ในคลิปครูอยากพูดขึ้นมาให้หลายคนเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเป็นการถอยหรือการขับรถนะคะคำว่ากะระยะ กับคำนวณ เหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือนค่ะ
กะระยะคืออะไรเดา
กระยะคือการคาดเดาค่ะ
เดาเอา
ใช่ค่ะ
ว่ามันจะอย่างนี้มันจะอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นการเลี้ยวเดาเอาว่ามันได้หรือยัง
ใช่ค่ะ
น้องแอนเนี่ย
เป็นค่ะ
เป็นตัวอย่าง
อืม
ของทุกคนเลยทุกคนก็คิดเหมือนน้องแอนครูคะครูหนูกะยังไม่ถูกเลยครูแล้วเขาก็ใช้การกะเอาว่าเฮ้ยเลี้ยวพอยังเนี่ยเฮ้ยหมุนพอยังมันกลายเป็นว่าเราอะกะไม่ถูกก็จะคอยบอกครูว่าครูคะหนูกะไม่ถูกอะหนูเลี้ยวอะมันพอดีหรือยัง
ใช่ค่ะ
แล้วครูสอนใหม่ครูบอกว่า อย่ากะ ครูพูดตั้งแต่วันแรกว่าอย่ากะแต่ก็ทุกคนไม่เข้าใจครูหรอกความหมายของครูจนกว่าครูจะพูดแล้วพูดอีก
ใช่ค่ะ
พูดซ้ำพูดอีกพูดแล้วพูดอีกจนถึงจะเข้าใจครูนะคะด้วยว่าความหมายที่ครูพูดมันคืออะไร ไม่ต้องกะระยะค่ะเวลาที่คุณทำอะไรคุณดู ดูคำนวณค่ะให้คุณคำนวณเอาว่าเฮ้ยถ้าคุณถึงตรงเนี้ยอย่างเช่นถ้าครูถามไงแอนครูถามว่านี่เนี่ยเลี้ยวออกไปเนี่ยถึงตรงเนี้ยแล้วเราเลี้ยวเลยอ่ะมันไปไหนอ๋อไปขวาค่ะครูเบียดค่ะอันนั้นน่ะคือการคำนวณเห็นด้วยตาเลยใช้ตาเห็นใช้สายตาเราที่เราดูเนี่ยสมมติเนี่ยเราเดินหน้าออกมา
ค่ะ อ่า ค่ะครู ใช่
หัวรถถึงประตูถึงรั้วเนี่ยแล้วเราเลี้ยวเลยอ่ะคนขับรถไม่เป็นก็บอกได้ว่าถ้าเลี้ยวเลยมันไปไหน ไปไหนก็เบียดขวา
ใช่ค่ะ
สมมติเลี้ยวขวาใช่ไหมหมุนขวาอ้าวมันก็ไปเบียดฟุตบาทอะครูแล้วครูก็เลยถามว่า รู้แล้วทำทำไม ตอบได้หมดไหมตอบได้หมดแต่ทำไมไม่ทำเนี่ยคนไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจสิ่งที่ครูพูด ก็ในเมื่อคุณเห็นคุณทำตามสิ่งที่คุณเห็นสิคุณเห็นว่าคุณเลี้ยวแล้วมันจะเบียดคุณก็ไม่หมุนไงไม่ต้องกะไม่ต้องเดาอย่าเดาเอาคุณก็แค่ขับเลยไปนิดนึงแล้วคุณก็เลี้ยว อันนี้คือการคำนวณ
ค่ะ
เราคำนวณจากอะไรคำนวณจากสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูสอนน้องแอนตลอดว่า แอน เวลาทำอะไรแอนดูสิ แอนเลี้ยวตอนนี้มันจะไปไหนไปทางนั้นค่ะไปทางนี้ค่ะตอบได้หมดเลยแต่ไม่ทำ
ค่ะ
มัวแต่กะเอา
ใช่ค่ะ
กะนี่คือเดาเดาเดาเอาเดาไปเดามาก็งง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มือใหม่นะคะตอนนี้มีหลายคนที่ดูคลิปน้องแอนนะคะคลิปที่แล้วไปเรียนที่อื่นมาแล้วมันเลอะเทอะมาครูเรียกว่าเลอะเทอะ แอนไม่ฟังครูด้วยความตกใจตื่นเต้นกลัวนู่นนี่นั่นแอนเป็นคนขี้กลัวเขาเป็นคนขี้กลัวนะ แต่วันแรกโดนครูตีครูดุไป สรุปวันที่สองได้เลยคลิปเมื่อวานนะคะที่ครูลงเป็นคลิปวันที่สองได้เลยอ่ะขับได้อ่ะแล้วเขาก็ดีขึ้นครูเชื่อว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไปเดี๋ยวเขาก็ขับรถเก่งแต่ต้องใช้เวลานะ จะเรียน3 วันให้เก่งเหมือน3 เดือนเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่มีใครทำได้แบบนั้น แต่เดี๋ยวแอนก็เก่งแน่นอนแล้วนักเรียนครูขับรถเป็นทุกคนนะคะหลังจากที่เรียนครูไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะครู ไม่ได้ครูคงไม่เป็นค่ะ <laughs> ยากมาก
ครูนี่ขับรถมันยากมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
<laughs> ยากค่ะ
ขับให้เป็นมันยาก
ยากค่ะ
ขับได้ง่ายมันง่าย
ง่ายค่ะไป
ทำให้มันวิ่งได้น่ะง่าย
ยังไงก็ได้ไม่ต้องคิดอะค่ะไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะคะมันง่ายค่ะแต่ถ้าคำนวณแล้วก็อย่างที่ครูสอนคือต้องคำนวณ
มันง่าย แต่ขับให้เป็น
มันไม่ง่ายมัน
คือเราขับรถให้เป็นน่ะมันยาก การขับรถให้เป็นน่ะมันต้องใช้ทักษะใช้ไหวพริบ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเฮ้ยทำให้รถวิ่งได้ไปไปกะกะเอาเดาเอา
ต้องคิดด้วยค่ะครูต้องทำยังไงเป็น step step อย่างที่คุณครูสอน
มันถึงจะเป๊ะมันถึงจะปลอดภัยคำว่าเป๊ะของครูเนี่ยหมายถึงว่าเราจะได้ปลอดภัยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แค่เราคล่องชำนาญนะไม่ใช่เราขับรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วเยอะหรอกมือใหม่ไม่จำเป็นต้องขับเร็วไม่จำเป็นต้องขับเร็วให้คนอื่นเขารู้ว่าฉันขับเป็นไม่ มือใหม่ขับให้เป๊ะ เลี้ยวให้ตรงจอดให้สวย แค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นแล้วค่ะ
หนูเลี้ยวได้พอจอดได้เดี๋ยวหนูก็จะฝึกไปเรื่อยๆให้ดีกว่านี้
ถูกมันต้องไปทีละขั้นทีละตอนน้องแอนมันต้องแบบเอาแค่นี้ก่อนนะนี่เข้าออกบ้านยังไม่ได้เลย <laughs> ถามว่าคุณจะไปหัดออกถนนเพื่อ เข้าออกบ้านตัวเองเลี้ยวไม่รู้ไปชนไหน ก็คุณเลี้ยวไม่เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ง่าย ๆเลยนะคะ คือน้องแอนเนี่ยเขาก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าในหมู่บ้านที่น้องแอนอยู่ คือมันเห็นไหมมันก็ในระดับหนึ่งนะไม่กว้างมากหรอก เพราะบางหมู่บ้านกว้างกว่านี้อีกแถวเนี้ย แต่อันเนี้ยก็คือถือว่าโอเคแล้ว ไม่แคบจนเกินไป บ้านตัวเองก็เข้าออกง่าย เพราะประตูกว้าง บางบ้านครูไปสอนแคบกว่านี้เยอะเลย
ค่ะ
นี่คือข้อดีแอนก็ยังโชคดีที่ว่าบ้านเรานะยังฝึกได้ แอนขับรถเนี่ยเข้าออกเข้าออก
ค่ะ
ตอนออกเราฝึกเลี้ยวแอน ที่แอนยังว่าแอนยังเลี้ยวไม่เก่ง
ใช่ค่ะ
แอนไปเลี้ยว smooth smooth ให้เหมือนครูสิ
ได้ค่ะ
ให้มันสวยๆเหมือนครูอ่ะเฮ้ย
ได้
แอนมโนเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นครูนะครูขับอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วพอแอนทำได้เหมือนครูแอนนั่นแหละแอนผ่านแล้วเดี๋ยวแอนจะอยากออกไปข้างนอกเองแอน
ค่ะ
แล้วแอนจะอยากออกไปท่องโลกกว้างเองอัตโนมัติ
หนูคิดว่าหนูต้องเลี้ยวให้เก่งเหมือนครูก่อน <laughs> ทำได้เหมือนที่ครูสอน
เดินหน้าออกไป เดินหน้าออกไปจากบ้านนั่นคือฝึกเลี้ยว เพราะว่าอะไรเดินหน้าออกไปครูบอกว่าให้เลี้ยวมันตรงเลนเห็นไหมมันมีสองเลนออกไปมีสองเลนครูไม่ได้หูออกไปข้ามกี่เลนขวา
ค่ะ
ไม่ใช่ออกไปก็มั่วตัวเลยขอฉันอยู่บนถนนก็พอไม่ชนบ้านฉันไม่ได้
ค่ะ
เลี้ยวไปมันต้องตรงเป๊ะๆในเลนของตัวเอง นี่ฝึกเลี้ยว
ค่ะ
สองฝึกถอย ถอยเข้ามาในบ้านตัวเอง ฝึกการมองซิรถมันเลี้ยวอย่างนี้นะ มันเข้าอย่างนี้มันต้องดูอย่างนี้กระจกข้างมองอย่างนี้นะไอ้นี้รถเอียงอันนี้รถตรงเฮ้ยถ้ารถเอียงทำยังไงปรับตรงไหน แล้วเวลาเราถอยเราต้องมองฝั่งไหน มองฝั่งซ้ายไม่ใช่มองฝั่งขวาอย่างเดียว แต่มันต้องมองทั้งสองข้าง ขวาสมมติเราเลี้ยวซ้ายซ้ายเป็นหลัก
ค่ะ
ขวาน่ะ ไว้เป็นจุดสังเกตว่าโอเคไหมไว้เช็คนะคะ ขวามีไว้เช็ค แต่ซ้ายเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายซ้ายเป็นหลัก เพราะเราเลี้ยวซ้ายมันจะชนทางซ้ายค่ะ
ค่ะ
ให้มองซ้ายว่าซ้ายโอเคไหมซ้ายเป็นหลัก แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาก็ขวาเป็นหลัก มองกระจกขวาเป็นหลัก ก็อยู่ที่ว่าเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะ
ค่ะครูค่ะ
อ่ะเดินหน้าออกไป เดินหน้าออกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับตัวเองดูเองนะคะ
ค่ะ